สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ และก็ช่อง YouTube ดำรงช่อง อุปทานโทษพี่น้องช่อง Facebook ดำรงศักดิ์รวมมิตรฟาร์มนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมารับชม โชคเก้าชั้นใบด่างครับ ใบด่างเหมือนกันนะครับพี่น้อง ใบด่างเหมือนกันแต่คนละสีนะครับ ครั้งที่แล้วเรา ให้ท่านผู้ชมได้ชมใบ โชคเก้าชั้นใบ สนิมใบนะฮะ ใบด่างสนิมนะครับแต่ช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมใบด่าง เรียกว่าใบด่างเขียวเหลืองก็ได้นะครับ โชคเก้าชั้นใบด่างนะครับเขียวเหลืองอันนี้สีเขาจะออกเขียวเหลือง นะครับ เราจะมาดูแต่ละใบแต่ละ ต้น แต่ละกิ่งนะครับพี่น้อง ก็เช่นเดิมนะครับพี่น้อง การที่เราจะปลูกต้นไม้ที่ ชอบแดดรำไรนะครับพี่น้อง ส่วนผสมก็มีปุ๋ยคอก มะพร้าวสับดินนะครับ มะพร้าวสับกับปุ๋ยคอกนี่แช่น้ำไว้สัก 2-3 วัน ก็ดีนะครับพี่น้อง แช่น้ำเลยนะครับ ถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ยเวลารดน้ำออกมานะครับ เขาจะเป็นสีแบบสนิมสนิมติดอยู่ตามขอบดินขอบปูน ยิ่งท่านใดที่ไปวางบนกระเบื้องนะครับพี่น้อง กระเบื้องของท่านก็จะเป็นสีสนิมเลยนะครับนี่ฮะอย่าง อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้แช่นะแช่ กากมะพร้าวนะครับ นี่ครับพอมะพร้าวไอ้กากมะพร้าวเขาอมน้ำเยอะๆแล้ว เขาจะคลายความเป็นกรดเป็นด่างออกมานะครับพี่น้องเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกระเบื้องนะครับ ตอนนั้นยก เอามาปลูกแบบฉุกเฉินนะครับตั้งหลักไม่ทันนะ <coughs> เดี๋ยวจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามัน เขาเรียกต้นอะไรนะผมก็ลืมละเดี๋ยวมารีวิว เอาใจยากเหมือนกันนะครับต้นเนี้ย เอามาต่อที่โชคเก้าชั้นเราดีกว่า โชคเก้าชั้น คนปลูกหน้าตาสวยทุกคน หน้าตาดีหน้าตาหล่ออีชมตัวเองก็เป็นเว้ย นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้เขาค่อนข้างจะยืดตัวเร็วนะครับพี่น้อง พันธุ์นี้นะฮะ สายพันธุ์ใบด่างเขียวเหลืองเนี่ย เขาค่อนข้างจะยืดลำต้นเร็วนะครับ สังเกตได้จากการที่เราดูรากนะครับ นี่ฮะ รากเขาแทงออกมานะครับเนี่ย จุดเนี้ย ใบเลี้ยงเนี่ย ผมยังไม่ได้ตัดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยฮะ อันนี้ก็ราคา800เหมือนกันนะครับที่ซื้อมา ไปกับเจ้านายไปซื้อมานะครับ นี่ ยืดตัวเร็วมากเลยนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ปลูกพร้อมกันกับ โชคเก้าชั้นใบสนิมนะครับใบด่างสนิมนะครับ แต่ต้นนี้รู้สึกจะยืดตัวเร็วกว่าแต่ใบของเขา จะโตช้ากว่าใบด่างสนิมนะครับพี่น้อง หลายคนถามว่าตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ย มันมีกี่สายพันธุ์กันแน่ ผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ใช่คนเพาะต้นไม้ขายนะครับ แต่มีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ใบด่างใบ ดั้งเดิม ใบ ด่างอย่างต้นนี้ก็เขียวเหลือง อย่างที่ไอ้ก่อนหน้านี้ก็เป็น ใบสนิม นะครับใบด่างสนิมแล้วมีอีกหลายสายพันธุ์ที่ผมยังไม่เอ่ยเพราะว่าผมต้องมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ชมก่อนนะครับ ต้นนี้ ความเป็นด่างของเขาเนี่ย น้อยกว่า คือน้อยกว่าใบด่างสนิมนะครับพี่น้อง ใบด่างสนิมจะ เยอะกว่านะครับนี่ ให้ชมเลยนะครับ นี่ฮะ จุดเด่นของเขาก็คือใบด่างนี่แหละครับโชคเก้าชั้นเนี่ย นี่ ให้ดูก่อนนะครับ ด่างทุกใบแต่ว่าด่างไม่เยอะนะครับนี่ก็ด่างนะครับ ไม่เหมือนใบด่างสนิมนะครับพี่น้อง ด่างทุกใบนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับที่ใบมันเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับผม เพิ่งฉีดปุ๋ย ใส่เขามานะครับ เพิ่งฉีดปุ๋ยมานะครับก็เลย ใบ อาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ถ้า ล้างใบเสร็จปุ๊บเอามารีวิวอันนั้นจะสวยเพราะว่าตอนนี้ล้างไม่ได้นะครับเพราะว่ามันได้วัน ที่ผมต้องฉีดปุ๋ยพอดีนะครับ ตัวนี้ตอนปลูกก็เหมือนเดิมนะครับ มะพร้าวสับกับปุ๋ยแช่น้ำนะครับมะพร้าวสับ3ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วนดิน1ส่วนนะครับ สูตรเสมอไม่ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวดินแน่นนะครับ ของเขาชอบรากแบบไอ้ดินแบบโปร่งๆนะครับพี่น้อง แบบโปร่งๆเลย โอ้ช่อดอกสวยมาก นะครับเขามีด่างทุกใบแต่ว่าด่างไม่เยอะ ด่างนิดหน่อยนะครับพี่น้องเนี่ย มีใบนี้ใบเดียวแหละด่างเยอะมาก แล้วก็อันนี้คือใบอ่อนของเขานะครับใบอ่อนนี่ก็มีด่างนะครับพี่น้องเนี่ย แต่ด่างไม่เยอะนะครับไม่เหมือน ใบด่างสนิมนะครับ แดดรำไรรำไรนะครับไม่ต้องแดดจัดนะครับพันธุ์นี้ ปลูกอยู่ได้สบายนะท่าน ชื่นชอบท่านใดที่ชื่นชอบปลูกตามเฉลียงบ้านตามมุมห้องนะครับ โดนแดดหน่อยๆหรือในบ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้ เขาไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับ เอาแค่หน้าดินหน้าที่เราปลูกเนี่ย เปียกๆก็พอนะครับ ถ้าเขายืนต้นได้แล้วเขาจะ ไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับแต่ ถ้าฉีดพ่นทางใบก็ดีนะเป็นพวกป๊อกกี้พวกอะไรนะครับถ้า ทุกท่านที่จะปลูกในบ้านนะครับแนะนำก็อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะเอาไม่ยาวนะครับ เราจะเอาคลิปไม่ยาวนะครับเอาแค่พอสมควรนะครับ เพราะว่า จะถ่ายทำยาวไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนนะครับ อันนี้รากเขาเดินเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยแทงถึงขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ย แทงเร็วมากเลยแล้วก็ไอ้ รากเขาค่อนข้างจะลอยเร็ว ต้องสงสัยต้องอีกหน่อยอีก 2-3 เดือนนี่ผมต้องตัดแล้วนะครับเนี่ย ตัดเป็น เอายอดไปปลูกใหม่ นะครับนี่ข้างใต้ใบของเขาก็ ด่างครับแต่ว่าด่างแบบสีอ่อนๆนะ นี่ฮะ ครับคลิปนี้ก็ ผมก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้และก็ช่อง Facebook ดำรงศักดิ์ รวมมิตรฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็กราบลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ